ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 26 กันยายน 2567 ครับ ได้เงิน 10,000 แต่ยังถอนไม่หมดเอาไว้ในธนาคาร จะโดนยึดคืนไหมนี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมถามมานะครับ จะบอกว่า ถ้าหากว่าเงินที่เข้าธนาคารของคุณแล้วในบัญชีของคุณจะไม่โดนยึดเงินคืนนะครับ เพราะว่านั่นคือบัญชีของคุณ ถ้าหากว่าคุณไม่ถอนหรือไม่โอนให้ใคร เงินก็ยังอยู่เท่านั้นเท่าเดิมเหมือนกับเงินฝากปกติเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการยึดเงินเนี่ยเขาจะยึดสำหรับคนที่ว่าโอนไม่สำเร็จ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะโอนให้อีกครั้งนะครับ เป็นการโอนเก็บตก รอบแรกตุลาคม รอบที่ 2 พฤศจิกายน รอบที่ 3 ธันวาคม หากธันวาคมยังโอนไม่สำเร็จอยู่ รัฐบาลจะถือว่าคุณไม่ประสงค์ที่จะรับเงินก็จะยึดเงินคืนสำหรับกลุ่มนี้ แต่ถ้าหากว่าใครได้เงินเข้าบัญชีแล้ว ต่อให้คุณยังมีเงินเก็บอยู่กี่พัน หรือกี่ร้อยก็ตาม หรือยังเหลือ 10,000 เต็มๆก็ตาม ก็จะอยู่ในบัญชีธนาคารเป็นเงินฝากของคุณตลอดไป ไม่มีการยึดคืน คลิปนี้ตอบเคลียร์ชัดนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่ใช้เงินดิจิทัลหมดแล้ว พิมพ์มาบอกหน่อย ส่วนใครเหลือกี่บาทมาแชร์กันได้นะครับ ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดครับ นอกจากนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปหาข่าว แล้วก็ทำคลิปมาบอกคุณเพื่อเป็นประโยชน์แบบนี้เนาะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 ถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 ถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ